ที่ 8 กุมภาพันธ์ค่ะ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเบิ่งบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะในช่วงของจังหวัดสุรินทร์ช่วงต้นปี 2026 หรือว่า 2569 ต้องบอกว่าคึกคักหลายค่ะ
ครับ
เพราะว่ามีการขับเคี่ยวกัน
อืม
ระหว่างพรรคการเมืองใหญ่แล้วก็มีการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งบรรยากาศนี้สิคึกคักปานใดติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
การเมืองสุรินทร์ยังคงผูกติดกับเครือข่ายตระกูลการเมืองที่ฝังรากลึกมายาวนานและมีฐานเสียงเข้มแข็งมาจนถึงปัจจุบันต่างฝ่ายต่างขับเคี่ยวกันสลับเข้าสู่อำนาจตั้งแต่การเลือกตั้งท้องถิ่นไปจนถึงระดับประเทศ โดยบางพื้นที่เป็นการแข่งขันภายในเครือญาติเดียวกันหรือที่เรียกว่าศึกสายเลือด ในขณะที่พรรคการเมืองใหม่เริ่มรุกคืบพื้นที่อย่างหนักตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคม 2569 เพื่อหวังปักธงชัยชนะ จังหวัดสุรินทร์เตรียมพร้อมจัดการเลือกตั้งบนสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในเขตเลือกตั้งที่ 7 และ 8 อำเภอพนมดงรักและจุดใกล้เคียงช่องจอม โดยภาครัฐร่วมกับกองทัพเตรียมวางกำลังดูแลหน่วยเลือกตั้งและเตรียมแผนอพยพหากเกิดการปะทะระหว่างเลือกตั้งอีกทั้งกกต.สุรินทร์เตรียมแผนสำรองเคลื่อนย้ายหน่วยเลือกตั้งออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังจุดปลอดภัยหากมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดที่อยู่ในส่วนของเขตเลือกตั้งที่8นะครับอันนี้ก็คือเกือบ 100% เลยนะครับที่รับผลกระทบแน่นอนหากเกิดสถานการณ์ความไม่สงบเรียบร้อยหรือว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในส่วนของเขตเลือกตั้งที่7บางตำบลนะครับก็รับผลกระทบเช่นเดียวกันมองถึงในเชิงลบคือว่าสมมุติว่าเหตุการณ์มันขึ้นเนี่ยนะครับในส่วนของปัจจุบันทันด่วนเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีข้อกฎหมายมารองรับในส่วนของหน้าที่และอำนาจนะครับของท่านกกต.เขตนะมีกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เราจะต้องประเมินแล้วก็มีการพูดคุยมีการประชุมหน่วยงานความมั่นคงตลอดจนกกต.เขตท่านผอ.เขตตลอดจนในส่วนของผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นด้วยนะครับอันนี้เราก็ประเด็นนี้เราก็ไม่ทิ้งไปนะครับและที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งเองนะครับหากมันสถานการณ์ที่มันหนักจริงๆนะครับถึงขั้นอพยพแต่อพยพไม่ไกลมากนักถ้าอยู่ในเขตเลือกตั้งเราอาจจะปรับในส่วนของที่เลือกตั้งแต่ขออยู่ในเขตเลือกตั้งนั้นนะเพื่ออำนวยสะดวกให้กับผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
จังหวัดสุรินทร์เพิ่งจัดการเลือกตั้งนายกอบต.และสมาชิกอบต.ไปเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีผู้มาใช้สิทธิ์ทะลุ 70% โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนที่ประชาชนตื่นตัวมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้า แสดงให้เห็นว่าประชาชนมีความต้องการเลือกตั้งผ่านการออกไปใช้สิทธิ์ซึ่งสะท้อนถึงการใช้สิทธิเสรีภาพในการเลือกผู้แทนและกำหนดอนาคตผู้นำที่จะมาบริหารเศรษฐกิจและความมั่นคงในพื้นที่ติดชายแดนไทยกัมพูชา
ครับการเลือกตั้งแนวชายแดนเราได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพื้นที่ชายแดนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคในการเลือกตั้ง แม้ว่าพี่น้องประชาชนจะมีการอพยพแต่ว่ากลับเข้ามาหมดแล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีการเลือกตั้งอบต.ในพื้นที่นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ชายแดนด้วย นะก็ไปสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีไม่มีปัญหาเรื่องใดๆทั้งสิ้น แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ มีบางส่วนนะครับที่อาจ จะกลัวว่า เรื่องของ การสู้รบชายแดนก็อาจจะ ออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาอันนี้ก็ยังมีตรงนี้อยู่ครับแต่เราก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเสียสิทธิ์ นะเสียสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เราก็พยายามให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านได้ช่วยประชาสัมพันธ์
แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิง แต่สถานการณ์ยังตึงเครียด เจ้าหน้าที่ทหารยังคงตรึงกำลังคุมเข้ม และสถาปนาความมั่นคงตลอดแนว ขณะเดียวกันชาวบ้านยังไม่มั่นใจว่าจะสงบจริง และผวาเหตุการณ์ปะทะ หรือเสียงคล้ายระเบิดตลอดเวลา หลายครอบครัวเตรียมสัมภาระและสิ่งจำเป็น พร้อมเคลื่อนย้ายไปที่ปลอดภัย หากมีเหตุการณ์ปะทะรอบที่ 3 ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดสุรินทร์